อีกรอบเหรอ เยอะเยอะ
ไม่เยอะ
Merry Christmas.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Japan Simple Life นะคะสำหรับคลิปในวันนี้เกี่ยวกับค่ำคืนแห่งวันคริสต์มาสของเราสองคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเท้าความนิดนึงค่ะ คือเมื่อ 3 วันก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสนะคะ อยู่ดีโชเฮก็เดินมาบอกโนว่า เนี่ย เดี๋ยวคืนวันคริสต์มาสเราไปดินเนอร์กันนะ โทรจองร้านเรียบร้อยแล้ว โนก็งงมากนะคะว่า เอ๊ะ ปีนี้มามุกไหนเนี่ย ปกติไม่เคยแบบไปทานนอกบ้านเลยนะคะ แล้วพอวันคริสต์มาสโชเฮก็บอกว่าเดี๋ยวเราเดินไปทานกันนะ โนก็รู้สึกว่าอ๋อคงเป็นร้านแบบทั่วไปไม่ได้มีอะไรมั้งอะไรแบบเนี้ย จนพอเดินไปเดินมาก็คือมาถึงร้านเนี่ยค่ะ Kitchen and Bar Connect ซึ่งอยู่ตรงหัวมุมนะคะ อยู่ตรงข้ามศาลเจ้าที่โนเดินเล่นกับเจ้าโซลาทุกๆวัน แล้วโนก็จำได้ว่าเมื่อ 6 เดือนที่แล้วที่โนเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ใหม่ๆอะค่ะ โนก็บอกโชเฮว่าเอ้ยแบบร้านเนี้ยน่ามาดินเนอร์มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบพามากินหน่อย แต่ว่าโชเฮก็ไม่พามาสักทีนะคะ จนในที่สุดวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ
โชฮิจัง
分かってるよ。
なんて？
ここ選んだ顔してたよ。
うん。
のが前から来たがってたから。
うん。
この日のために用意して。
いいから。ไม่ไหวเลยนะโชเฮ
ทุกคนค่ะดูสิคะที่วางตะเกียบนะคะเป็นจุกไวน์เพราะว่าเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ ส่วนชื่อร้านที่ชื่อว่า Connect เนี่ยเป็นการเชื่อมระหว่างคนและอาหารเข้าด้วยกันค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ โชเฮสั่งเป็นอาหารคอร์สเอาไว้ค่ะ แต่ละอย่างจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ
見て。ミサモン。ミサモンだよの。
น่ากินมาก อืม
なんでかわかる？
ไม่รู้ทำไมอ่ะ
俺が言ったからだよ。
ไม่จริง
เราชอบแซลมอน
<laughs>
โค พุตอินหน่อย
อืม ใส่ให้หน่อยนะ
はい。
ให้
まずは乾杯での。
ให้ 待って
忘れて。
乾杯。
どう？どんな感じ？
慣れない。初めての。
へえ。
なんだろうね。すごい優しいだし醤油。
สำหรับจานแรกนะคะ ปลาดิบทั้งหลายโอ้โห เปิดต่อมรับรสได้ดีสุดๆ ส่วนจานที่2นะคะ มีทั้งปลาย่าง ไข่ม้วน แล้วก็มันฝรั่งบดก็อร่อยเช่นกันค่ะ ส่วนจานที่3 หอยอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปถามโชเฮกันค่ะ
雪だよ。
ん雪 <laughs> ไม่จริง塩じゃないのそれ。
จริงเหรอ
うん。
魚系だね、今日。香ばしくて。
うんうん。
ね、ちょっとバター入ってんのかな。香りがすごいいい。
สรุปแล้วจานนี้ถือว่าผ่านแบบโอ้ 100% 1000% เลยค่ะ คือเนื้อหอยมันกรุบๆอร่อยสุดๆ ส่วนจานนี้นะคะเป็นจานคั่น เพราะโชเฮหิวนะคะ แล้วก็คนที่แนะนำร้านนี้มาบอกว่ามันฝรั่งทอดของที่นี่คือเด็ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เด็ดจริงๆค่ะ เมนูถัดมานะคะ เมนูเนื้อหมูราดซอสครีม โอ้โห เนื้อหมูมันนิ่มอร่อยสุดๆเลยค่ะ
พ่อบ้าน โอ๊ย
ช่วยหน่อยเหรอ
อืม
แน่นอนนะ ผมว่า ช่วย รักโนนะ
อืม
ใช
いいから。โอ๊ย
่ ใช่ใช่ หวังมากแล้วโน
ผิดปกติโชเฮผิดปกติ
ปกติเดปกติ
ผิดปกติわかるผิดปกติって何って。
普通じゃない。
うん。
ปกติธรรมชาติธรรมชาติเลยธรรมชาติ自然と自然と。
うん。食べて。
これ
翔平。
さっきのカットね。ไม่แกง
うん。
柔らかい。
นิ่มนิ่ม柔らかい。そう。
โนว่าข้อดีของการทานอาหารคอร์สแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าทำให้โนกับโชเฮเนี่ยมีเวลาคุยเรื่องต่างๆมากขึ้นนะคะ แล้วอย่างเรื่องที่โชเฮกำลังเล่าอย่างเมามันคือเล่าถึงหนังนะคะที่กำลังจะไปดูหลังจากทานข้าวเสร็จค่ะ ชื่อเอนตุสึมาจิโนะพุเปรุนะคะ หรือว่า Pupil of Kemney Town ค่ะ เป็นการดัดแปลงมาจากหนังสือนิทานภาพสำหรับเด็กที่มียอดขายถึง 350,000 กว่าเล่มนะคะ โดยคุณนิชิโนะอากิฮิโร่นะคะ เป็นศิลปินตลกจากวงดูโออย่างคิงคองที่คนญี่ปุ่นแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้ลองไป อ่านนะคะ ตัวหนังสือภาพนี้กันนะคะ แล้วก็คิดว่าปีหน้านะคะ อาจจะมีเป็นภาพยนตร์เข้าไปที่ไทยก็ได้ค่ะ อาหารคาวปิดท้ายมาแล้วค่ะ เมนูสปาเกตตี้ปูนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงนะ แต่หน้าตาดูน่าทานมากเลยค่ะ
どうですか？ไม่ค่อยอร่อยหรอ
ปิดท้ายคอร์สนี้นะคะ ด้วยซอเบ้ยูสึโอ้โห แค่เห็นก็อยากจะร้องกรี๊ดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นซอเบ้ที่แบบโปรดปรานสุดๆของโนเลยค่ะ
はい。うん。しょうちゃん、今日はディナーに連れてきてくれてありがとう。はい。
メリークリスマス。
นี่นะคะ โชเฮกำลังจะได้ดู
เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว
หนังที่รอคอยมา
โอ้ตื่นเต้นนะ
เกือบครึ่งปีนะคะ
เออ
ร้องเพลงทุกวัน
อะไรคงเปรีย
ครึ่งปีว่าฮันโตชิมัตตะってことよ。
อ่า ใจใจ
ตื่นเต้นไหมโชเฮ
ตื่นเต้นมากมากตายแน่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 แน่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  โอ้
หากใครที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วอยากจะดูหนังเรื่องนี้นะคะ โนขอแนะนำว่าให้ลองเช็คโรงภาพยนตร์ไปให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีฉายทุกที่ค่ะ หลังจากที่เราดูหนังเสร็จแล้วเราก็แวะไปที่บาร์วาซาบินะคะ เป็นบาร์โปรดของเราสองคน ดริงก์กันอีกนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้านนอนค่ะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Merry Christmas ค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับท่านที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงคำศัพท์กันค่ะ พอดีมีหลังไมค์มานะคะ ว่าอยากให้ลองสอนอ่านคาตาคานะบ้างนะคะ วันนี้โนก็เลยรวบรวมคาตาคานะทั้งหมด 5 คำศัพท์ด้วยกันค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ คริสมาส คริสมาส คริสต์มาส ディナー ディナー ดินเนอร์ コース コース คอร์ส サプライズ サプライズ เซอร์ไพรส์ バー バー บาร์ 皆さん頑張ってくださいね。バイバイ。